ยินดีรับเชิญ มาด้วยตนเองครับ ก็ ตำบลไหนไปพิจารณาดูนะท่านนายกกับท่านกำนันลองหารือกัน เอาตำบลไหนที่พร้อม เอาผู้ว่ามาเลย มา เหมือนเชิญท่านเฉลิมอยู่บำรุงมาจังหวัดนั่นแหละตอนนี้เชิญผู้ว่าท่านผู้ว่าพูดเองครับว่าท่านจะมาด้วยตนเองครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกัน นะ หางโจทย์เลยใช่ไหม ดอนดัง เอาดอนดูนะ ลองเอาดอนดูเด้อ ถ้าผู้ว่ามาเนี่ย มันได้ออกทีวีเป็นข่าวทั่วประเทศเลยนะเพราะท่านผู้ว่าจะเอาคณะนักข่าวมาด้วย เชิญมา อย่าไปย่านเปลืองเงินเด้อ ไม่เปลืองหรอกครับนะ แต่ก่อนเชิญผู้ว่ามาเนี่ยน่าจะทำ มีกิจกรรม นำร่องพอสมควรนะเหมือนไอ้ ที่เราไปปิดล้อมบ้านหนองแวงยาวมีกิจกรรม กำนัน นั้นดูไปปิด หนองแวงยาวเนี่ยดูรูปภาพดิลงเว็บไซต์เนี่ย เป็นตัวจริงไหมไหนแผ่นที่ผมให้เย็นตะกี้ นี่ครับลงเว็บไซต์นะ แถลงข่าวนะ พอรู้ไหมตัวจริงเสียงจริงไหม แม่นบ่
ยังบุญก็มีได้อยู่หั่น ได้เยอะก็มี
มีกำนันบ่
ได้เยอะ มีทั้งอย่างบุญได้เยอะอะไรอยู่หั่น
ตัวจริงไหมกำนัน นะ
ครับมันหลายแม่นมันหลาย
นะ แต่ก็ได้ยาบ้า143 เม็ด
หัวเป็นฝรั่งบ่นี่ก็ได้
อาวุธปืน
อยู่โซนด้าน
เสนีดูเรื่องอาวุธปืนนะเราจะเพิกถอนใบอนุญาตนะมันมีหมดนะ มีใบอนุญาต คือใครไปยุ่งเกี่ยวคิดว่าเป็นนักเลงโตเราสืบทราบเนี่ยเราจะถอดเขี้ยวเล็บ
หัวมันกลับบ้านมัน
อย่าไปกลัวคนที่ถูกถอดเขี้ยวเล็บเนี่ยมันจะเหมือน หมาตัวหนึ่งเลยแหละครับ คนที่มันอวดเก่งเพราะมันมีอาวุธ เมื่อไม่มีอาวุธมันก็หงอแล้วครับ เราจะเอาทุกทางเราสืบทราบเท่านั้นแหละครับ เราจะเพิกถอนใบอนุญาตยึดปืนเข้าหลวง จำหน่ายนะ
เอาไว้ให้เป็นปฏิบัติการพิเศษก็ได้
ครับ
ยึดมา
ต้องเอาครับต้องเอาไม่งั้นมันจะบานล่างไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันไม่ใหญ่กว่าพวกเราไม่ได้ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ใครมาแตะรั้วบ้านท่านรับรองนะมันคิดผิดไปแล้วกัน เพียงผมรู้ข่าวว่ามาแตะพวกท่าน ผมจะบอกส่งสัญญาณไปถึงฝั่งว่ามันคิดผิด นะครับ ไม่มีอะไรจะคุ้มหัวมันได้แล้วกันครับไฟเขียวมาตั้งแต่ ทำเนียบแล้วครับ ใครมาแตะรั้วบ้านท่านมาขู่ท่านมีโทรศัพท์ลึกลับท่านเก็บไว้เลยแกะรอยให้หมด ไม่ใช่แค่มาตรการ เรียกอะไร ตาต่อตาฟันต่อฟันเท่านั้นครับมาตรการทางยึดทรัพย์ภาษีเนี่ย พร้อมอยู่แล้วครับนะครับถ้าคิดว่าจะร่ำรวยจากสิ่งเหล่านี้ จะเป็นศูนย์เลยเหรอครับ ศาลเขาก็ไปคุยแล้วครับ นะครับคุยกับศาลรับลูกแล้ว ท่านคงรู้แล้วถ้าศาลรับลูกจะเป็นไงครับ นะ เพราะว่ามันต้องช่วยกันทุกมิตินะครับ ถ้าเราจับก้อนแล้วศาลปล่อยศาลปล่อย มันก็จบครับ เพราะนั้นทุกมิติจับมือกันนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่า ยาที่จะใช้นั่นน่ะไม่ใช่ยาขนาดเดียวกับปี46แต่ออกฤทธิ์เท่ากันนะครับ ออกฤทธิ์เท่ากัน ไปคุยระดับบางเรื่องเนี่ยมันก็พูดกับสื่อมวลชนไม่ได้นะครับแต่ ระดับนายอำเภอรับรู้สัญญาณพิเศษนะครับ นายเขาก็ส่งสัญญาณมานะครับมีมาตรการพิเศษนะเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ขนาดไปหนองแวงยาวเกือบ100 นายนะครับ ไม่ให้อะไรเล็ดลอดออกไปก่อนตี 5เลยนะ เพราะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับ หลายรายกำลัง หนีแล้วครับได้ข่าวหนีไปแล้ว นะครับ เอาเชิญก่อนเชิญ
ครับพอดีมีเพิ่มเติมนะครับ ล่าสุดนะครับในพื้นที่ของเรานะครับ สำหรับท่านผู้นำนะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้ใหญ่นะครับท่านกำนันผู้ช่วยก็ดีฝ่ายปกครองท้องที่นะครับ ในส่วนของ ยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ค้า รายใหญ่รายย่อย ที่มักส่วนมากแล้วเขาจะมักแอบอ้างตัวนะครับว่าเขาเป็นคนมีสี อยู่เบื้องหลังนะครับ ณล่าสุดนะครับ ที่จับมานะครับ เป็นแค่กลลวงของผู้ค้าเท่านั้น ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ไม่มีข้าราชการผู้ใดนะครับ ตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้เวลานี้นะครับเข้าไปหนุนหลังนะครับท่านสามารถที่จะนะครับเปิดไฟเขียวนะครับ ต่อสู้นะครับให้ข้อมูลนะครับแล้ว นำผู้ค้านะครับมาดำเนินคดีได้อย่างสบายใจนะครับยืนยันนะครับ ท่านผู้กำกับในพื้นที่ของเรานะครับยืนยันมา 1,000,000% นะครับไปจับมาแล้วนะครับที่อ้างว่า เป็นคนมีสีนะครับจับข้าไม่ได้หรอกจับกูไม่ได้หรอก มีแต่กูจะไปฆ่ามึงผู้ใหญ่บ้านนะครับจับมาแล้วนะครับยืนยันนะครับก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพวกเรานะครับยืนยันตรงนี้ซึ่งท่านผู้กำกับฝากมาครับ ถ้ามี แหล่งไหนที่ยังอ้างอีกท่านผู้กำกับบอกว่ายินดีนะครับที่จะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งได้นะครับในพื้นที่ของเราขอบคุณครับ
คือ จะเล่ามาตรการบางอย่างที่เราทำนะฮะ อย่างเกิดที่อำเภอ ในเขตเลือกตั้งเรานี่แหละอำเภอเล็ก อยู่โซนน้อยๆใหญ่ๆนั่นแหละนะครับ ก็มีข้าการคนหนึ่งไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนะแล้วพื้นที่ไม่ดำเนินการ นะไม่กวาดบ้านตัวเองนะ ก็เลยมีสันติบาลมาตรวจสอบกับ DSI มาตรวจสอบนะ มาตรวจสอบเป็นเรื่องจริงตอนนี้กำลังดำเนินการนะ เพราะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะ ถ้า นายอำเภอไม่รู้ไม่ทำ รู้แล้ว ไม่ทำหรือผู้กำกับรู้ไม่ทำเนี่ย ท่านไม่ต้องห่วงมันจะมีเทวดาฟ้าดินรู้มีคนจ้องเราอยู่ครับไปแตะมือกับข้างบนส่งข้างบนมาทำนะผมเรียกว่าผมนิ่งไม่ได้ ผู้กำกับก็นิ่งไม่ได้ เราไปรับทราบคำขู่มาแล้วครับนะ ถ้านายอำเภอไม่ทำย้ายภายใน24ชั่วโมง ผู้กำกับไม่ทำถ้ารู้นะ ย้าย24ชั่วโมง ไม่ใช่เรื่องยาเสพติดอย่างเดียว บ่อนตู้ม้า ตำรวจมี ท่านเฉลิมอยู่วงให้นายอำเภอไปจับ ถ้านายอำเภอจับ ตำรวจย้ายทันที ไม่ใช่24ชั่วโมงนะย้ายทันทีเลยนะครับให้นายอำเภอไปจับเรามีอำนาจจับนะ ผมก็ต้องมีกองกำลังของผมนะผมจับได้นะ เพราะนั้น ทุกอย่างอ่ะเขา วางกลไกต่างๆไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยให้การเมืองดูเราพวกเราอีกชั้น เหมือนเกิดที่อำเภอ น้อยๆใหญ่ๆทั้งหลาย นะครับ อยู่ในเขตเลือกตั้งเราเนี่ยเขาก็ให้การเมืองเช็คอีกครั้ง ก็รัฐบาลพรรคเดียวกันเขาจะเช็คอีกครั้งว่า นายอำเภอ work ไหมผู้กำกับ work ไหม กวาดบ้านตัวเองไหมครับเพราะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องผู้มีอิทธิพล ในเรื่องนี้จะมาใหญ่กว่าระบบรัฐอำนาจรัฐเนี่ยไม่มีทางครับ นะ ถ้า ระดับ ใครไปเลี้ยงนักเลงยังคงอยู่เนี่ยโดนแน่นอนครับเขาจะไปแตะ DSI แตะมือ DSI กับสรรพากร กับกองปราบมาจับเองนะครับ เพราะนั้นท่านไม่ต้องห่วง นะ ให้ท่านสบายใจได้นะครับการทำทุกอย่างเนี่ย ระดับรัฐอำนาจรัฐลงมาลุยเองนะครับเราคือกลไกผู้ปฏิบัตินะก็สนองเหมือนที่เราทำอยู่ตรงนี้แหละนะ เขา